จะรับรถก็ยังไปวุ่นวายลูกหลานดูที่เนี่ยเขาจะวิ่งเล่นโอ้โหไอ้คุณตีนี่ไม่ใช่ฮะพอดีวันนี้อยากถ่ายรูปครอบครัวเพราะว่าต้องบอกว่าบ้านนี้นี่มาซื้อคันที่2นะครับอยู่บางไทรอยุธยาเรานี่เองนะครับและแน่นอนวันนี้มารับคันที่2ไปแล้วก่อนอื่นก็ต้องขอบคุณนะครับขอบคุณพี่จานแล้วก็เดี๋ยวมีมอบคูปองเติมน้ำมันให้ด้วยนะครับวันนี้แน่นอนอยู่อยุธยาบ้านเรานี่เองนะฮะบางไทรนะครับแล้วก็ติดต่อน้องมานะครับบอกว่าพี่มีเงินดาวอยู่ทั้งเนี้ยอยากได้รถผ่อนราคาย่อมเยาจัดให้เลยครับผมดูรถดูลาถูกอกถูกใจนะพี่นะ
ถูกใจครับผม
ได้ครับพี่วันนี้มาอุดหนุนกันผมแน่นอนครับมอบคูปองเติมน้ำมันให้พี่หน่อยนะครับปั๊มปตทที่ไหนก็ได้ครับผมเนี่ยต้องขอบคุณพี่มากนะครับวันนี้พาแม่มาด้วยนะครับคนออกตังค์อยู่ไหนครับนี่ออกตังค์เอง
ครับผม
นะครับขอบคุณมากพี่แล้วก็รถนะดูแลให้เรียบร้อยแล้วแม็กยางอะไรต่างๆนะครับรวมถึงวันนี้ขอบคุณมากที่แวะเวียนมาใช้บริการต้องบอกว่าบ้านนี้ซื้อกับเราคันที่2นะครับในรอบเดือนออกไปแล้วถูกอกถูกใจก็มากันอีกนี่ฮะความดีใจจริงๆวันนี้รู้สึกซาบซึ้งและขอบคุณมากจริงๆครับพี่ขอบคุณมากเลยครับผม มาจากบางไทรมาไงเนี่ยไกลไหม
ก็เอารถคันที่ซื้อคันก่อนไปครับมา
อ๋อเอารถคันที่ซื้อคันก่อนมา แหม เดี๋ยวพูดอย่างนี้เดี๋ยวต้องฟักเงินให้ลูกหลานท่าหน่อยแล้วเอารถคันที่ซื้อคันก่อนมานะคือรถที่ซื้อไปคันแรกไงพี่ชัดเจนนะผมไม่ต้องบอกแล้วนะว่าพี่เขาซื้อกี่คันเพราะพี่เขาตอบแล้วนะครับขอบคุณมากจริงครับพี่ขอบคุณครับอ้าวเด็กๆตังค์ไปกินขนมหน่อยลูก ที่นี่รถเป็นไง รถถูกใจไหม อะ ถูกโอเคถูกใจไหมถูกใจไหมถูกใจเอ้ยไอ้หนุ่มนี่อนาคตไกลลูกอนาคตไกลถูกใจนั่นไงเขาบอกว่าเด็กไม่โกหกอ่ะรถเป็นไงรถถูกใจ นั่นได้ตังค์ไปปุ๊บแอคเลยเรียกไม่มาแล้วคราวนี้เป็นไงแม่ขอบคุณมากนะครับโอ้ เรียกยายนะขอบคุณมากครับ
ลูกแม่ตรงนั้น
ยินดีดีใจมากเลยครับบ้านนี้ซื้อกับเราไม่พักเลยเอาคันที่3มาไวๆเลยนะครับ2แล้วก็3ไวๆได้เลยนะ
โอ้แม่ไม่มีตังค์หรอก
ขอบคุณมากจริงครับโอ้วันนี้
นอกจากเขาซื้อ
ครับครับครับ
ดูเฉยๆแล้ว
ดีครับมีลูกหลานเลี้ยงอย่างเงี้ย
70แล้ว
70แล้วใช่ไหมฮะมีลูกหลานเลี้ยงสบายครับต้องบอกว่าเนี่ยฮะก็ต้องขอบคุณจริงครับวันนี้มารับรถกับเราคันที่2และที่สำคัญคันแรกก็ขับมารับคันที่2ต่อถูกอกถูกใจก็ใช้บริการซ้ำได้ครับซื้อซ้ำได้นะครับชอบคำนี้ครับซื้อแล้วซื้ออีกซื้อซ้ำซื้อซ้ำซื้อซ้ำทำอะไรซ้ำๆแบบเนี้ยนะครับชอบประเภทซื้อซ้ำเนี่ยชอบจริงๆ